สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังนะคะ พบกับรายการสถานีข่าวปักหมุดนะคะ เจอเจอกันนะคะ ก่อนที่คุณผู้ฟังจะเข้านอนนะคะ เราจะมาปักหมุดนะคะ
ค่ะ
เรื่องราวที่เกี่ยวข้องนะคะ และเป็นประเด็นใหญ่ที่เกิดขึ้นในสังคมนะคะรายงานตัวค่ะ
อืม
รัชนีวรรณดวงแก้วค่ะ
ค่ะภาษาประสิทธิ์ค่ะ น้องลิลลี่
ค่ะ
วันนี้คุณพี่เอื้องมีเรื่องเกี่ยวกับธนาคารหลายแวดวงธนาคาร แต่มันเกี่ยวพันกับพวกเราทั้งหมดมาเล่าให้ฟัง เรื่องแรกขอเล่าก่อนนะ
ค่ะ
วันที่หนึ่งกรกฎาคมนี้ ถ้าใครเป็นลูกค้าธนาคารทหารไทยธนชาตอย่าตกใจนะคะ
ค่ะ ยังไงคะ
อย่าไปตกใจเพราะว่าเขาเปลี่ยนโลโก้แล้ว เขาใช้โลโก้ว่า
อ๋อ
ที ที บี ทีเอ็ม บี ธนชาตได้โลโก้เป็นสีน้ำเงินกับสีส้มนะคะ
ค่ะ
เขาใช้สโลแกนว่า one dream one team one goal นะคะก็คือว่าทั้งสองลูกค้าเนี่ย
อืม
แต่ก่อนเนี่ยเขาไปซื้อหุ้นรวมกิจการด้วยกันใช้เวลาประมาณปีกว่าๆแล้วก็หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยลูกค้าทั้งสองคนเนี่ยจะจอยเหลือคนเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจะมีเอกสารไปที่บ้านค่ะ
อืม
ว่าคุณจะต้องไปเปลี่ยนสมุดบัญชีของคุณนะกิจการอะไรต่างๆ
อ่า
คุณต้องไปเปลี่ยนแต่ไม่ต้องรีบนะคะ ถ้ายังเป็นลูกค้าก็ดำเนินการได้อยู่ดีอย่างเหมือนเดิมเลยนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่าวิธีการนี้มันจะทำให้เขาเนี่ยสามารถทำธุรกิจรวมกันได้
อืม ค่ะ
ก่อนหน้านี้ธนชาตเนี่ยเขามีความมั่นอกมั่นใจในเรื่องของสินเชื่อธุรกิจรถยนต์ เขาก็จะมาผนวกรวมกับ
ค่ะ
ที เอ็ม บี ธนาคารทหารไทยเนี่ยค่ะ
อืม
เพื่อจะทำให้ธุรกิจทั้งด้านสินเชื่อรถยนต์กับธุรกิจของสินเชื่อปกติธรรมดากลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ในอนาคตนะ
อืม
ก็น่าสนใจสำหรับธนาคารนี้นะคะ
ค่ะ
เริ่มเปลี่ยนกันตั้งแต่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไปคือโลโก้นะคะ
อ่า
แล้วก็จะเปลี่ยนรวมกิจการให้ด้วยกันหนึ่งกรกฎาคมนี้
ค่ะถ้างั้นขอถามพี่เอื้องคือ ตอนนี้ใครที่เป็นลูกค้าของทหารไทย หรือใครที่เป็นลูกค้าของธนาชาติ
ค่ะ
ธุรกรรมต่างๆ การผ่อนชำระอะไรต่างๆ ทุกอย่างยังเหมือนเดิม
ทำปกติ ทำปกติเลยค่ะ
อ๋อไม่ใช่ว่าเขาไปรวมกลุ่มกันแล้วคุณไม่ต้องผ่อนไม่ต้องอะไรนะไม่ใช่นะ
ไม่ไม่ได้ ไม่ได้นะ ทำตามปกติ คุณเป็นลูกหนี้ คุณเป็นลูกหนี้ปกติ
ค่ะ
แต่ว่าวันที่หนึ่งกรกฎาคมเขาจะมีหนังสือมาบอกคุณว่า
อืม
คุณต้องไปทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อย่าตกใจ
ค่ะ
อีกเรื่องหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้น้องลิลลี่เรื่องของวัคซีนโควิด
คือจริง ค่ะ ก็จริงๆอยากจะบอกพี่น้องประชาชนนะคะ วันนี้เองเนี่ยนะคะ
อืม
ก็จะเห็นได้ว่า เอ่อ การฉีดวัคซีนนะคะ
อืม
เป็นที่ต้องการของพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
ก็เลยทำให้วันนี้นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ ท่านพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองนะคะ
อื
ลงพื้นที่ไปที่เดอะมอลล์บางกะปิไปทำไมไปเพื่อตรวจสถานที่
ม ค่ะ
เพราะว่ากรุงเทพมหานครนี้เขาได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชน
อืม
ในการจัดสถานที่นะคะ เป็นหน่วยบริการวัคซีนนอกโรงพยาบาล
อันนี้ต้องให้ความดีกับคณะกรรมการของหอการค้าไทยค่ะ
ใช
หอการค้าไทยเขา
่ ค่ะ
บอกว่าเขามีสถานที่
อืม
ภาคเอกชนมีสถานที่อยากให้คนเนี่ยมารุมกันฉีดวัคซีนเพราะไปโรงพยาบาลมันแน่น
ค่ะ
วันนี้เขาก็เลยไปดูกัน
ใช่
ทดลองอัน อันดับแรกก็คือที่เดอะมอลล์บางกะปิอย่างที่น้องลิลลี่ว่านะคะ
ถูกต้องนะคะ แล้วก็ยังมีอีกนะคะ หลายที่ด้วยกันที่ประกาศออกมาก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ
ที่เซ็นทรัลลาดพร้าว
ใช่ เซ็นทรัลลาดพร้าว
อ่า โรบินสัน โลตัส สถานสาขามีนบุรี สามย่านมิตรทาวน์ก็มี
อืม
ธัน เอ่อ ธัญญาพาร์คก็มีนะคะ
อืม
คือหลายสถานที่ ก่อนหน้านั้นที่เปิดเผยออกมาบอกว่าจะไปเปิดนอกสถานที่ สิบสี่ แห่ง
ค่ะ
แต่ตอนนี้เพิ่มมาเป็น ยี่สิบห้า จุดแล้วค่ะพี่เอื้อง
เพราะว่าเขามองว่าพื้นที่มันต้องจำเป็นเนี่ย
ใช
เพราะตอน่นี้มันต้องเป็นการเร่งระดมฉีดวัคซีน แล้ววันนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
สภาอุตสาหกรรมเขามีแถลงข่าว
อืม
เขาพูดกันเลยนะว่าบรรดาสมาชิกของสภาอุตสาหกรรม
ค่ะ
อยากจะฉีดวัคซีนโควิดอันนี้เลยให้เขาเอามาเองก็ได้ใช่ไหมน้องลิลลี่
อืม ใช่ ก็บอกว่าจะให้เขาควักกระเป๋ามาเองก็ได้
อืม อ่า
ยอมที่จะ เอ่อ วัคซีนเนี่ย โดสละพันบาทก็ยินดี
ถูกต้องค่ะ
แต่ว่าตัวเลขของบรรดาสมาชิกที่แสดงความจำนงที่อยากจะเข้ามาฉีดวัคซีนเนี่ย โอ้โห เป็นตัวเลขที่เกินความคาดหมายเหมือนกัน
หนึ่งล้านสามหมื่นกว่าคนค่ะน้องลิลลี่ประมาณ
ถูกต้องค่ะ
หกพัน กว่าบริษัทเนาะ
ใช่
ก็ยอมทุ่มเทนี้ไปฟังเสียงคุณสุพันธ์มงคลสุธีกันค่ะ
ค่ะ
เรายังมองเห็นว่าถ้าแก้ตามที่รัฐบาลบอกนะครับ คือต้องสิ้นปีถึงได้ฉีดครบ ถูกไหมฮะ ซึ่งมันมันไม่รู้จะมีคลัสเตอร์กี่คลัสเตอร์ที่จะตามมา เพราะว่าไตรมาสสามมันเพราะที่แก้คือแก้ถึงไตรมาสสามเอง ถูกไหมฮะ มาตรการการช่วยเหลือก็อยู่ถึงไตรมาสสองหรือไตรมาสสามบางส่วน ซึ่งผมคิดว่าถ้าเราไม่สามารถฉีดวัคซีนได้เสร็จภายในไตรมาสสาม มันก็ยังมีคลัสเตอร์ที่จะมาอีก มีโอกาส เพราะฉะนั้นเงินของรัฐเองต้องเตรียมพร้อมไว้นะครับ การช่วยเหลือนะคะ เรารู้ว่ารัฐตอนนี้เร่งเข้า แก่การเร่งฉีดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง เพราะการฉีดไม่ไม่ใช่จัดได้ง่ายๆ ถ้าดูจากวิธีการฉีดณปัจจุบันเนี่ย ยังไงเนี่ย มันไม่ทัน เพราะที่บอกเดือนนึงเข้ามาสิบล้านโดสเราฉีดไม่ทัน แต่มีคนต้องการเนี่ยเยอะ ส่วนหนึ่งก็ความสับสนข่าว ทำให้ส่วนหนึ่งไม่กล้าฉีด ซึ่งผมบอกว่ายืนยันว่าวันนี้เนี่ยฉีดดีกว่าไม่ฉีด วัคซีนที่ดีที่สุดคือฉีดเร็วที่สุด ไม่ใช่วัคซีนยี่ห้อนู้นยี่ห้อไหนที่มันจะดีนะครับ เพราะยังไงก็มีภูมิต้านทานเพิ่มมาอีกครึ่งหนึ่งเกินครึ่ง มันก็ทำให้คนที่ป่วยเนี่ยไม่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 ต้องเข้า ไอ ซี ยู ไม่ต้องเสียชีวิต เพราะวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่เร่งกันฉีดเนี่ยห้อง ไอ ซี ยู เราจะไม่พอพอ แล้วจะมีผู้เสียชีวิตอย่างเงี้ยเพิ่มเพิ่มขึ้นตลอดจำนวนประมาณนี้อย่างน้อยตลอด ตอนนี้เนี่ยเราเอ่อเรียกว่ายอดสำรวจของเรานะครับ ตอนนี้ได้ทั้งหมดเนี่ยจำนวนบริษัทที่สนใจเข้ามา หกพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ บริษัท ทั้งหมดมียอด หนึ่งล้านสามหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเจ็ด คน เอ่อต้องการฉีด โดยภายใต้ที่ถ้าถ้าเป็นไปได้ก็คืออยากฉีดให้ภายในเดือนมิถุนายนเป็นอย่างช้านะครับ โดยเขาอาจจะยินดีในเรื่องของงบประมาณการฉีดเองนะครับ เราเองก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจเรามีการประสานล่าสุดนี่เราก็มีประสานร่วมกับ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นะครับเรามีลงนาม เอ็ม โอ ยู กัน นะครับแล้วเราก็ร่วมกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับเพราะโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยเขาจะมี connection กับบริษัทจัดจำหน่ายวัคซีนอยู่ จากยอดสำรวจวัคซีนที่มีความต้องการ หกพัน กว่าบริษัทเนี่ย จำนวนนี้เขายินดีชำระเงินโดยไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับ โดสที่รัฐบาลจัดหา เอกชนเนี่ย ก็คือเสริมในเรื่องของความรวดเร็วคืออีกอีกอันหนึ่งต่างหากมาถ้ามีนะครับแล้วก็จะมีกลุ่มหนึ่งที่ยินดีจ่ายแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเราประเมินว่าจะต้องเอ่อ น่าจะคือเอกชนทุกคนเนี่ยที่เราเอ่อ เอ่อทำเอ่อ เอ่อเช็คความต้องการเนี่ยเขาต้องการภายในเดือนมิถุนายน เพราะว่าถ้าหลังจากนี้ผมเชื่อว่าของรัฐเนี่ยจะเข้ามา เยอะพอสมควรนะครับเขาก็ไม่จำเป็นแล้วเขาก็ไปรอที่รัฐเขาก็ไม่จำเป็นที่ต้องไปจ่ายเงินเองนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรา เวลาเราเราประเมินนะครับหรือเราสำรวจนะครับสิ่งที่เราสำรวจเราบอกว่า ต้องคือต้องได้ภายในเดือนมิถุนายน เพราะว่าถ้าไม่ได้เดือนมิถุนายนนั่นคือเราสุดความสามารถเราหาไม่ได้ก็คงจะต้องรอจากภาครัฐแล้วครับ นะครับเราไม่ได้บอกว่าสำรวจครั้งนี้จะต้องรอ จะได้เมื่อไหร่ไม่รู้แต่เราบอกอยู่แล้วว่าสำรวจครั้งนี้ ถ้าท่านต้องการเราจะพยายามจัดหาให้ภายในเดือนมิถุนายนมีค่าใช้จ่ายโดสละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ก็นี่คือสิ่งที่เราได้สำรวจไปนะครับว่าเขาต้องการเท่าไหร่เขาก็มีแจ้งยอดมาแต่ถ้า หลังจากนี้นะครับถ้าหลังมิถุนายนเนี่ย เราก็คงถือว่าเป็นการยกเลิกแล้วเราก็ทำสุดฝีมือแล้วหรือถ้าเกิน หนึ่งพัน บาทเราก็จะแจ้งเขากลับไปว่าเขายังสนใจอยู่ไหมนะครับแต่เราประเมินคร่าวๆคือเราเคยประเมินกับ โรงพยาบาลเอกชนเคยประมูลกับไปประเมินกับองค์การเภสัชช่วงเราประเมินครั้งแรกก่อนที่ระบาดรอบสามเนี่ย คือราคาจะอยู่ average ไม่เกินนี้นะครับ
นอกจากพวกสภาอุตสาหกรรมเขาจะยอมที่จะควักสตุ้งสตางค์
เขาทุ่มนะเขาทุ่มมากเลยฟังดูแล้ว
ในเรื่องของการฉีดวัคซีนแล้วนะคะ อย่างกรณีของผู้ได้รับผลกระทบของวัคซีนน่ะถ้าเป็นลูกค้าของ
ค่ะ อืม
เอส เอ็ม อี Bank มาเลยน้องลิลลี่เขาเปิดแพ็กเกจใหม่นะคะ
นี่ นี่แหละ เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนเขารอคอยกันมานานพี่เอื้อม
ถูกค่ะเขา
ว่ามาตรการเหล่านี้ในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจะมาเมื่อไหร่
อ่า
เพราะว่าเป็นเรื่องที่คือพูดง่ายๆอ่ะ การผ่อนต่างๆตอนนี้เนี่ย พี่น้องประชาชนเนี่ยเงินในกระเป๋าเนี่ย
ไม่มี
เออ มันก็น้อย อ่ะ มาเริ่มต้นกันก่อน
เอสเอ็มอี Bank เนี่ยนะคะเขาบอกเลยว่าคือจริงๆแล้วเขามีโครงการช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบเนี่ย
ค่ะ อืม
มันจะสิ้นสุดเดือนมิถุนายนไม่ค่ะไม่ได้นะคะต่อไปเลยค่ะจนถึงสามสิบเอ็ดธันวาคม
ค่ะ
ไม่ต้องกังวลเลยนะแล้วอยากจะกู้ใหม่มากู้ได้นะคะดอกเบี้ยต่ำ
อืม
สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้นเองนะคะแล้วก็ในสองผ่อนระยะสูงสุดห้าปี
ค่ะ
ผ่อนชำระเงินต้นสูงสุดก็คือปลอดเงินต้นเนี่ยหนึ่งปีเลยทีเดียวนะ
อืม
มากู้ได้เลยนะคะ ใน
ค่ะ
วงเงินไม่เกินสามล้านบาท
ธกส.เขาขยายระยะเวลาในการเปิดรับทำประกันภัยชาวชาวนา จะสิ้นสุดไปถึง
อืม
สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี หกสี่ ในพื้นที่ สี่สิบสอง จังหวัด
อ๋อ ประกันภัยข้าวเนาะนาปี
อืม
เพราะว่าข้าวมันออกมาแล้วนะคะ
ใช่ ปกติแล้วเนี่ยจะเอ่อดำเนินการเนี่ยภายในสิ้นเดือนนะคะ
ค่ะสิ้นเดือนนี้
สิ้นเดือนนี้แต่ว่าก็ขยายไปอีก
ก็ขยายไปอีก อ๋อเป็นโครงการ
เพราะว่าเพื่อเปิดโอกาสให้พี่น้องประชาชนบางคนเนี่ยโควิดไปไม่ได้
อืม
ไปติดต่อไม่ได้
ถูก
ทำธุรกรรมอะไรต่างๆไม่ได้อืม
ค่ะก็อีกเรื่องหนึ่งที่จะฝากวันในวันไว้นะคะ วันนี้คุณหมอคุณหมอเบิร์ตนะคะ
ค่ะ
แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์บอกว่า
ค่ะ
ฟังแล้วน่าตกใจนะคะว่ามีคนไข้ที่ติดเชื้อโควิดมา
ยังไงคะ
มาเช้ามาที่โรงพยาบาลแล้วเสียชีวิตภายในวันนั้น
เออ
แสดงว่าเชื้อโรคมันแรงมาก
โอ้โห
ยังไม่ทันวิเคราะห์เลยค่ะว่าเสียชีวิตว่าเกิดอะไรขึ้นเสียชีวิตเลยทันทีนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นคุณหมอบอกเลยนะ
อืม
คุณหมอเบิร์ตบอกเลยว่า
ค่ะ
ถ้ารู้สึกว่าหายใจไม่คล่องขอมาเลยค่ะ มาโรงพยาบาล แล้วนอกจากที่จะเสียชีวิตวันนี้เสียชีวิตสองรายนะคะน้องลิลลี่
อืม
แล้วก็ยังพบอีกว่ามาแค่เจ็ดวัน มาอยู่โรงพยาบาลแค่เจ็ดวันก็เสียชีวิตจากโรคโควิดสิบเก้า
ค่ะ อ๋อ คือในสองรายนี้เนี่ยเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว แล้วก็ถูกหยิบยกมาในตอนที่
มาใน
เอ่อ มาเปิดเผยตัวเลขให้กับพี่น้องประชาชน
ใช่ค่ะ
นี่แค่สองรายนะคะ
ใช่ ใช่ ยังมี
ที่แบบ โอ้โห เสียชีวิตอย่างรวดเร็ว อันตรายมากนะโควิดเนี่ย
อันตรายมาก ใช่ค่ะอืม
ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ก็ฝากถึงแฟนๆรายการที่ฟังอยู่นะคะ ทั้งทางวิทยุ หนึ่งร้อยห้า ก็ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทางเพจนะคะ ทั้งคนอ้วนอารมณ์เสีย แล้วก็ปักหมุดกันด้วยนะคะ
ค่ะ
ว่าตอนนี้ดูแลรักษาตัวเองมากๆ ถ้าเกิดจะไปไหนมาไหนก็พยายามป้องกันตัวเองเป็นอันดับแรกนะคะ
ค่ะ
ใส่หน้ากากล้างมือ แล้วก็ที่สำคัญอยู่บ้าน
อืม ใช่
นะคะ ถ้าไม่จำเป็นไม่ต้องออกมานะคะ
ใช่ค่ะงานเลี้ยงรื่นเริงงานสังสรรค์
ถูกค่ะ
ไม่ต้องไปค่ะ
แล้วงานศพล่ะ
ห้ามเลยนะคะ
ที่เขาแจ้งไว้
ใช่ค่ะ สาเหตุมันก็มาจากงานศพแล้วก็งานเลี้ยงรื่นเริงนะคะ
เออ
อย่าเลยนะคะ
ค่ะ
ขอเลยค่ะ ขอเลย เพราะว่าสถานการณ์เราไม่อยากจะให้ยืดเยื้อไปจนถึงมิถุนายน
อืม ค่ะ
อืม
เอาละค่ะ วันนี้หมดเวลาลงแล้วนะคะ สำหรับสถานีข่าวปักหมุดนะคะ
ค่ะ
วันนี้คุณณภาและรัชนีวันต้องลาแฟนเพจแฟนรายการ รวมถึงแฟนๆทางวิทยุ เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยห้า ไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เราสองคนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ